สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำอยู่กับพี่นกนะคะ กรรมการผู้จัดการนะคะของ K Contact Center ค่ะ พี่นกคะขออนุญาตนิดนึงเอ่ออยากจะสอบถามว่าพี่นกประทับใจอะไรภายในงานวันนี้บ้างคะ
คือจริงๆอ่าสิ่งที่มองไปก็คือว่างานที่จัดเนี่ยคือมันมีประสิทธิภาพมากคือใช้ระยะเวลาที่ใช้ระยะเวลาสั้นแต่ก็สามารถจัดงานออกมาได้ได้สวยงามแล้วก็อ่าทั้งคนที่มาร่วมงานทั้งหมดเนี่ยมีความสนุกซึ่งซึ่งผมถือว่างานที่ประสบความสำเร็จคือการที่เราสร้างความสนุกให้กับอ่าคนที่มาร่วมงานนะครับก็ต้องขอบคุณเซตมากๆเพราะว่าจัดงานได้
คุณพี่นกเช่นกันนะคะ
จัดงานได้ประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลสัมฤทธิ์จริงๆครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่นกแบบว่าเอ่อลองแนะนำหน่อยถ้าเกิดว่าลูกค้าที่กำลังจะจัดอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากจะจัดงานที่เป็นปาร์ตี้ออนไลน์แบบเนี้ยค่ะพี่นกว่าเอ่อเอาเอ่อเขาเรียกว่าการจัดเนี่ยจะสนุกสนานแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าบางคนอาจจะกลัวว่าจะไม่สนุกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับเพราะว่าจริงๆด้วยด้วยด้วยระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยเซตสามารถแปลงงานที่เป็นการจัดงานออนไลน์เนี่ยนะครับซึ่งที่น่าสนใจคือว่าระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ย ผมไม่เบื่อแล้วก็ไม่ง่วงนอนเลยนะครับก็สมกับเป็นเป็นมืออาชีพที่ที่จัดแบบออนไลน์อย่างนี้จริงๆก็ถ้าใครสนใจอยากเป็นงานออนไลน์ในช่วงของภาวะที่มีโรคระบาดเช่นโควิดนะครับก็แนะนำเซตเลยครับแล้วท่านจะประสบหวังแน่นอนครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่นกเช่นกันนะคะแล้วก็ทุกท่านใน
ครับครับ
K Contact Center ด้วยนะคะที่ไว้ใจทีมงานของน้ำด้วยเหมือนกันนะคะพี่นกขอบพระคุณมาก
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ